เป็นเส็อก็จะเขาแล้วล้าที่บียากข้าดนน้วยนควได้เด,ด็ด,ด,ดสบายดีพ่อแม่อย้ยน้องเมื่อทนเด้อมาพบก,กับสสีแล้วเส้นก็เส้นเคยสาวสีไส้เบอร์ทอง สบ,บายดียามสาวนะทุกคนมื่อวนศีกะซีาเฮ็ดกินตอนสาคือเก้าเนาะอาหารสาวศสีมือนนะทุกคนอ่าเมื่อนี้อากาศกะหนดนคเก้เนอากาศหวศเนาะแดดออกเมื่อนี้ heart, ค่ะอยู่บ้านสะส่อานะกื่อนีกีมาเฮ็ดกนะทุกคนพอดีมื่อนนะทุกคนอืเ่านกะซีมาเฮ็ดกินคืเก้านทุกคนอันนีกหาเป็นอ่า สีเนาะเป็ดซีงัวทุกคน,นพอดีว่าแรงขางเฮือนเพื่อนอันขางงัวนะหลเายคนว่าสีอ,าอ่าวบ่อ่ะพูดงัวนะอันนี้เบิร์ตแห่แสนนึงทุกคนอันนี้เขาเอานาพูดนึงเนาะเฮ็ดเป็นพูดเป็นพูดไปสีกบับพว้มุกดอกมันมีอย่างน่เนะาะเดี๋ยวสีจะมาเบิง่งแต่ว,ว่าสีค่ะอยากกินลาบเนาะอย,อยากเฮ็ดลาบกินนะแต่ว่ามาเบิ่งว่าข้าสีได้อย่างนี้อยู่กินนี้เนาะแสนนึงไหมเบิ่งกันแล้วมันกะดฟุ้งเลยบ่ เป็นมัวทุกคนเป็นมัวน้อยเนาะอ้ออันนี้เพียาน,นี่เพียรมันเพียรของแท้ประกาศซื้ี่กระดูกทุกคนกระดูกเราเอาไวอ้อบเอาไว้อะไรก็ได้กระดูกเอาไว้ตีมัวน้วยอ,นยอยมีไส้อีกนะเออเดี๋ยวสีจ่าไปต้มเราดได้ไหมประกาศเราตัด ตอบกับคนละน้อยปวดะโอเค,อเคทุกคนได้ยูซีมันกจะเอา,บาแบบนี้แเลยกระเต็นต โอเคทุกคนได้งนั้นเดี๋ยวสีจะมาเดูโอสิคัดหลังเดี๋ยสีเพราะว่าเดดมาส่งทุกคนเลยเดี๋ยวสีจะมาคัดกันเนาะคัดแล้วเราจะเอาไปโซนนี่คัดกันอันนี้สีเป็นอินบอลอินมันเนาะน่าจะเป็นอินมันเดี๋ยวสิจะเอาไว้คือสีเอาแต่สีมัน มันมีกระตือของกระต่ายอ้องโอ้ยหนังมันเรื่างจะเป็นหนังมันมันเป็นััวน้วยเหอซึ่งซะ่งกจะตประมาณนี้นซะึ่ง นอนไว้ตีมันจะบวหลายไปเดี๋ยวสีจะ,จะไปซอยนะทุกคนะเดี๋ยวสีจะเลือกตัวไปต้มไว้ก่อนพอดีว่าตอนนี้สีได้ค้างหมอแล้วนะเดี๋ยวสิจะเอาเตกต้มช่วดเตกต้มแบบอนะีกน แล้วนสาไปต้มกันเนป็นลายกนซีนค่มันมีเอ็นเ,น,เ,เนี่อเขาเขามีซีนก็คือวิญญาณข้าวเนี่ยนะทุกคนนะคะตาวนัน Palu-palu Palu-palu Oh, mana ini จะมีเอินสีกับเซลลอ่อนนะจะได้กินง่ายเป็นกระเจียมกระตาย กระเพราทุกคนนี่เอาไหมเนี่ยเนาะเดี๋ยวสีจะเอาไปต้มใส่กับน้ำซุปตอนนี้คือสีได้ต้มน้ำเป็นทีหอยเนาดี๋ยวสีจะเอาอันนี้ปนไปใส่เนาะของเราที่เราต้องซอยแล้วทุกคนอันนี้สีจะซอยสีเนาะสีว้าสีหน้าแต่มันจะคือว่าได้หลังเตอร์คนนุณในแต่ว่ามันมีหลายอันเพาะเนาะมันมีกระดูกเบอร์มีหนังบอมักนกลมกันเป็นแค่นั

ไม่อย่างเขาว่าแต่ไผ่ที่เป็นพญ,ญานอะเป็นพญ,ญานจลายแล้วเขาบอกให้กินงเนื้อกวนอะไรเด็ดจะบางหน้าส,สีน่ะก็คือเอ็นี่ตักซะลับหอยที่ ตอบยิ่งได้เลยจับระสังจับ ขอก่อน็นต่นทีก็แบบคุยกัข้าวันนะเวลาที่บริยาข้าวเธ เอาด้วยแล้ก็ให้ต้นหนาหนาไมใช่ใ่ไหมเอ็นเอ็นแล้วไม่ใช่ใช่ไหม ตอนนี้สีได้อะส้อยซีนไปเทียหยหม้อเนาะเดี๋ยวสีนจะมาขัวซีนกันเลยลงตาขัวซีนให้มัน,นสุนกเนาะจะนักใส่ ก็ใส่เพียลงไปเลยทุกคนอันนี้เป็นเพร่ะเพีย,นะพยดติบๆเลยโอเคพอแล้วยังไงคารุนเลยห้องปรุงเดือยเกลือไปงวนะทุกคนนะใส่เกลือไปงว ข้าวจนซีนซกนะทุกคน ผัวไปเลยทุกคนผั่วจนเส้นซุกเนาะพอเส้นซุกแล้วฮากาปากไว้ให้มันเย็นจังหน่อยเนะาะจกนั้นกลับไปซอยับหอมบัวหอมป้อมหอมยังมีใส่จะบดทุกคนผั่วแล้วเป็นเทียมหอ,อยทุกคนเดี๋ยวหอาไปเตรียมผักหอมเนกะหัวข่ากันเลยเนาะตอนนี้สิก็ได้เก็บพักเป็นเทียหหอ,อยทุกคนอันนี้พักตามเงินสีเนามาเขือมาแขงกับประมาณนี้แหละ กับใบหลายเนาะพอได้กินอยู่ทุกคนเดี๋ยวสิจะมาซอยเนาะนี่มีทง,งอกนำ้ำเดี๋ยวจะมาซอยอันนี้ใสยพักใสยพักใส่กับลาบเนาะอันนี้เป็นใบมะกรูดทุกคนสิจะใส่เนาะเพราะว่ามันหอมใบมะกรูดหรือใบมะนาวใบแบบนี้ซอยเลยซอยใส่กับลาบใส่กไรทเลย บางท้องที่งจะอาจจะปรุงเพคือกันนะทุกคนกะ็แล้วเขาใส่ไปห,หนาเลยใส่ใบนากตอนนี้ก็คือแดดกับซองแด้วดดนะมือีนแดดแดดมลยแดดขนาด นนตักขึ้มาทำไทยใหญ่ๆแล้วโซ่ต่กงหอมบัวอันนี้ก็หอมบัวสัสีปูเองเพราะมันจะน,น้อยจ้ะไก่กสับอะไรทุกคนเยลยไก่สับวะแล้วซ่ใส่เลยใอเลใส่ลว พักพักโกนสันพิศษบุกิกอนนหอมเป๋อันนี้เป็นพาหอมเป๋ด้วยหอมเป๋ก็ใส่ไปเลย ซอยหัวขาไปเลยนี่สิเป็นหัวขาหัวขาดตัวนี้แม่่แมเป็นคนปลูกแล้วทุกคนหัวขาดประตูนี่แหละจิตเตาเช้าล,ล,ลงก็ลายลายเต๋เอุ่หลายเลยดนวะ แล้วก็ซอยหมักเพชรหมักเพชรหมักเพชรดิบชอบไปเลย ชงหอกก่อนใ,ใส่จานเยลยค่ะสิอทอกลงมาตรเดียวเลยป่าทุกคนตอนนี้สิการ้อยพักไปเทียมหอยแล้วเดี๋ยวห้องไปลากันเลย,เยวลันเดียวเ้ามาลากไปเลยเนาะเดี๋ยวห้องจะใส่พักทุกอย่างลงไปเลยทุกคน อันนี้สิมีอ่าผักหอมบัวแล้วก็หอมเปยวมักเพชรแล้วก็ถั่วง,งอกเนาะแล้วก็ผักบัวหอมบัวแล้วก็มีหัวข่าหนำแล้วก็ใบผีฮูใส่ลหลายๆล,ล,ล้นมันจะแซ่บนี่จานขอใส่ข้าขวกล้องไปหลายพวกทุกคน เจ้านักะใส่ปลาแดกเนาะนิดน้อยใส่น้ำป่านิดนึงจา้านะคะคาวลนไปเลยทุกคนรบิ่งกันว่า,าม,มันจะแซะดูบ้านะซีบอดี้เฮ็ดลาบดุดเลยได้บล้วหอมซีซเซ่ตข้าวไราพวกจะเป็นแบบนี้เลยโหลลงไปเลยกิน เ็นอ้เลยทุกคโอ้ซีซสเขาวนหลัเกิดป่เดี๋ยวจะลองชิมดูนะว่าจะเป็นยังไง,ไงตักกสซับกับซาซีมเสลองชิมนี่โอเคเดเลนะีละ

ทุกคนและตอนนี้สิกได้รับเป็นที่ห้อยแล้วทุกคนมาเดินมากินข้าวเช้าก <c oughs> ันเด้อบอรอรยากาศ้อนห้อยวันนี้เนาะไปคน เดี๋ยวสีกาซีได้ขอตัวไปกินข้าวแล้วเดิมคนเด้อและกาสีได้จบคิวในึท่าน,นี้เดิมอย่างนึงกดไลค์ก็ดแชร์ก็กดจังแตก็รับตังใจใ,ให้สาวสีในแต่ละนคนเดิมติดใจใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายมาเดิมมากินข้าวซานกันเด้อลาซีน